โอเค
สวั
สวัสดีครับ
สดีครับ
วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวที่ไหนครับ
ที่วัด
วัด ร่มโพธิ์ทอง
ลมโพทอง
หรือวัดท่าอะไรครับ
วัดท่าเรือ
ท่าหนี
ท่านี่
แล้วเรามาสักการะอะไรครับ
ฮะ
อนุสาวรีย์อะไรครับ
สาวรี
อนุสาวรีย์สมเด็จพระ
เจ้า
เจ้าอะไร
พระเจ้าจุมพ
ไม่ใช่
เจ้าอะไร
สมเด็จพระนเรศวรครับ
พระนเรศวร
อนุสาวรีย์ของท่านน่าจะอยู่
ครับ
โอเคครับ
นี่เขาไหมพอไหมครับ
พร้อมนะครับ
ตามมาเขามาเลย
มีใครอยู่บ้างครับ มีใครอยู่บ้างครับ
ไม่มีใครสักคน
มีหมาไหม
โอ้มีเหมือนมีคนคนเดียว
มีคนไหมครับ
มีหนึ่งคน
เดี๋ยวเราจะไปทางไหนกันเอ่ย
ผมคิดว่าลองไป สาวรีนู่นกันดีกว่า
โอเคครับ ไปเลยครับ
ผมไปดูสาวรี
นะครับ ครับ พาไปเลยครับ ไปด้านหน้าครับผม มีไก่ครับ ไก่นี่ ท่านนี่ทรงโปรดนะครับ จะเห็นว่าจะมีไก่เยอะแยะเลยตรงนี้นะครับ
มันไก่
รูปปั้นไก่ ตรงนี้พระองค์ทรง โปรดไก่ครับ ไก่ชนเป็นอย่างยิ่งนะครับ จะเห็นหย่อมหญ้านะครับ ก็จะมีไก่นะครับ และนี่ก็จะเป็นด้านหลังของพระพุทธรูปนะครับ จะมี ไก่ให้ด้วยไก่ ล้อมรอบด้วย จูเนียร์พาไปดูครับ
คือไก่อยู่
นี่นะครับ วันนี้เรามาถ่ายกันตอนเย็นครับ แดดจ้าไปนิดนึง
โอ้ตรงนี้สวย
จูเนียร์พาไปหน่อย นำไปเลยครับ
ครับ หญ้าเยอะ
นี้เรา มาตอนเย็นแดดก็เลย ร้อน ทางคนพาไปครับ สิ่ง จะมีล้อมมีรั้วด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีป้ายติด
เข้าไปได้
เป็นป้ายสักการะ นะครับ ตรงด้านหน้าของ พระธาตุหรือพระเจดีย์นะครับ ดูกัน
คุณผู้ชมลองอ่านดูว่าอ่านว่าอะไร คุณตั้งห้องอ่านให้ผมฟัง
จูเนียร์อ่านได้ไหม
ไม่ได้สะกดไม่เป็น
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลาน ของ พระบรมอนุสาวรีย์นี่ก็จะเป็นอาคาร อเนกประสงค์ครับและส่วนด้านนี้ก็จะเป็น บริเวณของวัด นะครับ ซึ่งด้านหน้าที่เมื่อกี้เราเห็นเป็นพระอุโบสถนะครับและด้านหลัง นี่จะเป็นวิวธรรมชาตินะครับจะเป็นดอยนะครับดอยหลวง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ดอยหลวงอุทยานแห่งชาติดอยหลวง บรรยากาศ ร่มรื่นครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นนะครับ
ครับผม
อันนี้คือ เป็น เจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ตามคลิปต่อไปนะครับ
มีสองที่ครับ
เราจะไปที่ไหนต่อนะครับ คลิปต่อไป
คลิปต่อไปเราจะไป
ไปที่ไหนครับ
ที่วัดอีก
ด้วยครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ